เรามาดูบอนสีสุดสาครกันค่ะ ไปดูกันค่ะ สุดสาครเป็นตัวละครในเรื่องพระอภัยมณี เป็นวรรณคดีที่ยอดเยี่ยมของไทย จัดเป็นผลงานชิ้นเอกของพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ค่ะ สุดสาครเป็นบุตรของพระอภัยมณีนางเงือก เติบโตมาจากฤาษีได้เลี้ยงดูและสอนวิชาต่างๆให้จนเก่ง อาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร 3 ขวบได้จับม้านิลมังกรได้ ต่อมาพระฤาษีได้มอบไม้เท้าวิเศษให้แล้วก็ให้ออกตามหาพระอภัยมณี หามาปลูกกันนะคะ บอนสีสุดสาครค่ะ